สวัสดีครับผม Jettin Channel นะครับผมแล้ววันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้ชุดผมอาจจะเท่หน่อยวันนี้เรามา ผ่ากบนะครับจะเป็นไงไปดูกันนี่เลยก็คือกบที่เราจะผ่านะครับผม น่ากลัวมากกูทุบมันจนตายแล้วเลือดเต็มปากเลย นี่นะครับก็เริ่ม กำลังจะผ่าแล้วนะครับนี่ก็เอาเข็มหมุดตึงตัวกบนะครับไม่ให้มันขยับนะครับจะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็กำลังตึงเข็มหมุดให้เรียบร้อยนะครับและเราพอเราตึงเข็มหมุดเสร็จเราก็จะ ผ่าเนื้อมันได้แล้วนะครับผมนี่คีบมันขึ้นมาอู้นี่นะครับผมก็กำลังจะแบบ ดึงมันขึ้นมานี่ดึงขึ้นมาเอาดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ ดึงไปเพื่อนดึงไม่ได้นะเอาดึงขึ้นมาเอาไม่ได้อีก ต้องคีบก่อนแล้วถึงจะตัดได้ครับผม นี่ดึงคีบไม่ได้สักทีจนอีกคนต้องมาช่วยนะครับอีกคนบอกว่าจะทำได้แน่นอนอ้าวก็ไม่ได้ดีนิดนึงใกล้แล้ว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 นั่นแหละนั่นแหละ ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเร็วเร็วเราจะมาเสียเวลากับการคีบไม่ได้เฮ้ย เอาได้แล้วนะครับตัดนะครับตัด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  กว่าจะได้ กว่าจะได้นะครับผม กลุ่มเรานี่ใช้เวลาคีบไปนี่ หลายสิบนาทีอยู่นะ หมายถึงว่าแบบคีบนานอ่ะนั่นแหละคีบไม่ได้สักที นี่แล้วตัดตัดเข้าไปที่เนื้อโอ้โห ใครใจไม่ถึงห้ามดูนะครับใครใจไม่ถึงห้ามดูนะน่ากลัวมาก แบบเสียวหมดเลยเสียวมันจะสยองอะไรเงี้ย ต่อไปนะครับผม นี่ก็กำลังตัดแล้วเราก็จะมาตรึงหนังมันนะครับผม นี่เราจะตึงหนัง ตึงหนังมันจะได้สะดวกต่อการทำงานนะครับ อ่ะตัดต่อไป ตัดตัดตึงตึง ตัดตึงตึงนี่นะครับก็ คือสมาชิกกลุ่มเรานะก็มีผมแล้วก็มีเพื่อนอีก3คนช่วยกันนะครับนี่ตึงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไป เราก็จะมาผ่านะครับผม นี่ต่อไปเราก็จะมาตัด เข้าไปอีกนะครับตัดลึกๆเข้าไปอีกนะครับ โคตรตื่นเต้นอะไรนะมันจะมีอะไรอ่ะ เอ้ยใจไม่ถึงอย่าดูนะทุกคน คลิปนี้บอกเลยคลิปนี้ถ้าใจไม่ถึงห้ามดู เอาแล้วเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห โห น่ากลัวมาก สยดสยองมากนะครับผม มีเส้นเลือดแล้วก็มี อวัยวะเต็มไปหมดว้ายนี่เราต้องมาดูดเลือด ดูดเลือดมันขึ้นมาดูดเลือดไม่เป็นอีกเพื่อน ดูดเลือดมันขึ้นมา เอา ไม่ดูดเลือดไม่ใช่อวัยวะขึ้นมา ดูดเลือดดูดเลือดเอา ดูดเลือดไม่ได้นะครับ ดูดเลือดไม่ได้นะครับพยายามต่อไปนะครับ โอ้ยโอเคโอเคผมดูไม่ไหวขอจบคลิปตรงนี้แล้วกัน นะไม่มีอะไรแล้ว